สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้อาหารกุ้ง มาสำรวจรอบๆบ่อ แล้วก็มาเช็คยอตามเคยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเจอสิ่งผิดปกติอะไรบ้างไหม เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ วันนี้น้ำใสมากเลยนะคะทุกคน น้ำใสไหลเย็นมองเห็นตัวปลา เฮ้ย <laughs> มองเห็นตัวปลาไม่ได้สิ ถ้าเห็นปลานี่แย่เลยนะ เพราะถ้าในบ่อเรามีปลานี่ก็แย่เลยนะคะ กุ้งตายหมดแน่โดนปลากิน นี่ตอนนี้เราก็ เอาอาหารลงยอเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมาลงอากาศ
อ้าว เราจะใส่เอาอะไรใส่ปลา <laughs> ลืมเอาถุง ลืมเอาอะไรมาใส่ปลานะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง <laughs> โอ้โห เป็นไงคะ เจอสิ่งผิดปกติอะไรบ้างไหม ไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าแดดมันเริ่มมาแล้วกุ้งมันน่าจะลงลึกไปแล้ว เราอาจจะไม่เห็นอะไรเลย ดูเด็กที่ดูเป็นเด็กเป็นอะไร <laughs> ดูเด็กร้องไห้ หนูเป็นอะไรคะ เด็กเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะลูก <laughs> หนูเล่นดินมันก็เลอะสิ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจบริเวณรอบๆบ่อนะคะว่า มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไปดูกันเลยนี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นสิ่งผิดปกติเท่าไหร่เนาะ น้ำก็ใส แต่มองไม่เห็นตัวกุ้งเลย
อะไรดำๆอ่ะ
มองไม่เห็นตัวกุ้งเลย
ไม่อะไรดำ
ไหนเป็นหอยค่ะดำๆที่เรามองเห็น เป็นหอยตัวเล็กๆ
ไม่เป็นฝงๆอะ
นั่นแหละหอยตัวน้อย มีซากปูเห็นไหม ซากปูตายเป็นคราบ ไม่ใช่ปูตายจีปูมันลอกคราบ ปูมันลอกคราบนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอสิ่งผิดปกติ เดี๋ยวจะจับหน้าจอให้ดูนะคะ เจอสาหร่าย เจอสาหร่ายเจอตะไคร่น้ำ กองมันเริ่มเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ย โอ้โห
มันหล่นได้
มันเกิดมาจากนี่ไงคะ เกิดมาจากน้ำนี่ไง สาหร่ายเต็มเลยอะที่พื้นมันจะมีสาหร่ายเต็มไปหมดเลยอะ
ลึกไปด้วยเนี่ย
หมาเห่าเรา นี่ มีหมาเห่าด้วย <laughs> หมาจะมากัดเราไหมอะ <laughs> สาหร่าย อู้ เต็มเลยอะ
เต็มที่ไหนล่ะ
เต็มสิเนี่ย โอ้โห เขียวอือเต็มเลยอะ
เต็มเลยอ่ะ
ใช่ โอ้ทำยังไงดีอะ อืม
ตอนนั้นไม่มีสาหร่ายเนาะ
ใช่ตอนนั้นมันไม่มีสาหร่ายใช่ไหมคะ
ตอนนี้มี
ตอนนี้มีแล้ว นี่เดี๋ยวคุณตาจะเหวี่ยงแหอีกรอบหนึ่ง เอาเลย เดี๋ยวมาดูคุณตาเหวี่ยงแหกันนะคะทุกคน โอ้
สุดยอด
นี่ แตกกระจายแตกอัญญะ
แตกอันเนี้ย
แตกอัญญะแตกกระจายนี่ค่ะ ถักเองต่อเองกับมือเลยนะคะ
ทำเองต่อเองสอนเองวันนี้
ขั้นตอนสำคัญนะที่เราได้บอกไปแล้วก็คือเรื่องของจอมแหนะคะ แหจะทนแหจะแตกดีไม่ดีก็อยู่ที่จอมแหค่ะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะที่จะทำให้แหแตกดีหรือไม่ดี เดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบนึงนะคะ เรามาชมอีกคลิปนึงเนาะหลังจากที่ได้จอมแหเสร็จแล้วที่เราเพิ่งปล่อยไป ทีนี้ปัจจัยในเรื่องของมันจะแตกไม่แตกก็ยังมีอีก เดี๋ยวติดตามชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของคุณตานะคะ เผา <laughs> อ่ะ
อาปาชาเยอาปาติเทเทมา
ตอนนี้คุณตาก็เริ่มดึงแหมาละ
อาปาชายาอาปาติเทเทคือ
มีคนท่องคาถา
อาปาชายโยอาปาติปูดปูดปูด
มีหลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มท่องคาถา
หลวงปู่เข็มให้โชค
หลวงปู่เข็มมาท่องคาถาให้โชคคุณตาวันนี้
มา คนเดิมนะครับคนเดิมที่เปลี่ยนไปคือตัวสูงขึ้น
โอ้โห
เออ
ขี้คุย
สูง
ไม่ได้ขี้คุย
สูงขึ้นหน่อยหนึงบ่
สูงขึ้นนิดเดียว
มาละ
เป็นจริงนะไป
เราก็ลุ้
อุ้ยดุกดิกดุกดิก
นไปกับคุณตาแล้วเนี่ย
เหียห้างก็ธรรมดา
ไปดูไว้ทำหมา
อ๋อมีกุ้งติดมาไหมคุณตา แหห่างใช่ไหม
เหียห้าง เหียห้าง
แม่ดูไว้ทำหมา
จ้ะ ไม่มีนะคะทุกคนอย่างที่บอกว่า
ปลอดภัย
หายากจ้ะ
แหหมาน
ปลอดภัยเรื่อง
แหหมานมันก็ต้องคู่กับปลาเยอะถ้าปลาไม่เยอะเราจะดีใจมากในบ่อกุ้ง <laughs> ถ้าปลาเยอะเรารู้สึกยังไง
ใช่ เสียใจ
เสียใจนะเพราะเดี๋ยวมันจะกินกุ้งเราหมด ไง เมื่อกี้
ปูมันขุดอยู่ป่ะ
นี่ไงนี่ไงลอยออกมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้ว
นี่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 
เนี่ย
โฟกัสไปตรงนี้ นาน
นี่แล้ว
นี่นี่นี่แล้วก็ซูม
อุ้ย มันกำลัง
เฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะขึ้นข้างบนนะ
เฮ้ยนี่ไง
แม่เมื่อไหร่มันจะขึ้นข้างบนนะ
เหมือนมีควันลอยออกมาใช่ไหมเด็กๆ เนี่ย
เนี่ยปูมันกำลังขุดอะ
ให้ดูกันจะๆเลยเนี่ยเอ้ยเหมือนมีควันลอยออกมาเหมือนคนดูดบุหรี่อ่ะ แล้วก็พ่นบุหรี่ออกมาใช่ปะ
แม่เรายัง
นี่ เราก็จะเจอคราบกุ้งเบิ่มเลย นี่เห็นไหม กุ้งมันก็จะลอกคราบ แล้วก็จะมี เห็นบ้างประปรายเนาะ ทุกคนเราเห็นขี้ปลาเต็มเลยนะคะตรงนี้ โอ้โห เห็นขี้ปลาใช่เนี่ยขาวๆนั่นน่ะเป็นเส้นๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยเหรอ ไหนอ่ะ
เนี่ย โฟกัสกล้องลงไป
เนี่ยเหรอดำดำ
ขี้ปลา
เนี่ยเหรอ
นู่นไง
ขาวดำดำ
นี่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 ขี้ปลา ขี้ปลา
เนี่ยเหรอ
ไปรอบๆก็เจอขี้ปลา
เนี่ยเหรอ
จ้า
ดำเหรอ
มันไม่ดำสิมันเป็นขาวๆเป็นเส้นๆขาวๆอ้าว
ไหนหนูไม่เห็น
ไปไปมามาเจอปูแสมใส่ส้มตำ นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กามันดำลงไปแล้วอะไอกาน้ำอะ
นี่
นั่นมันขึ้นหัวมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยว
ไหน
ขี่เรือมาเนี่ย
ดำลงไปอีกแล้ว
เอาเรือมา วานเนาะหนูเนาะ
มันมากินปลาหรือมันมากินกุ้ง
กินหมดแหละ
หลายกุ้งหลายหลายอยู่หันอยู่ มองกัน อยู่ขอบพันตาน้ำ
มันดำลงไปแล้วอ่ะ นกเยอะ
พูดขึ้นบนอ๋ออยากเอาเรือมา
อ๋อไปนู่นละขึ้นไปกลาง ดำละ นกเอ้ย
เมื่อวานด้วยการพอดีนี่
สำหรับวันนี้นะคะก็จะเจอ มีลอกคราบกุ้งมีซากปูนะคะแล้วก็ไม่ได้ปลาค่ะวันนี้ ส่วนกุ้งขาวก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นอีกเช่นเคยนะคะ ไม่รู้ว่ามีหรือมันแอบ <laughs> รู้สึกใจหายแป้วๆยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเราก็มั่นใจแหละเพราะน้ำมันลึกแล้วก็มั่นใจว่ามันต้องอยู่ตรงกลางๆนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็เราก็จะมาสำรวจเรื่อยๆแล้วก็มาดูเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ ประมาณ2 เดือนเนาะเราก็จะใช้ แหจุ่มดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีตัวกุ้งหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย